คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับมอบรางวัลการประกวดออกแบบอัตลักษณ์ลายผ้าจังหวัดขอนแก่นในชื่อลายเมืองขอนครับ คณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับร่วมกับมูลนิธิก่อการดีสร้างสังคมแบ่งปัน จัดงานมอบรางวัลผู้ชนะเลิศกิจกรรมการประกวดออกแบบอัตลักษณ์ลายผ้าจังหวัดขอนแก่นในชื่อลายขอนกางเกงไดโนเสาร์ภายใต้โครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากลประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งมีนิสิตนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ผู้ประกอบการและประชาชนทั่วไปให้ความสนใจส่งผลงานเข้าประกวดโดยแบ่งออกเป็นสามประเภทนะครับได้แก่การออกแบบยอดเยี่ยมจำนวนสองรางวัลรางวัลไอเดียสร้างสรรค์เพื่อการต่อยอดจำนวนสามรางวัลและรางวัลชมเชยจำนวนสองรางวัล สำหรับผู้ที่ได้รับรางวัลในแต่ละประเภทนะครับจะได้รับเงินรางวัลและก็ใบประกาศเกียรติคุณจากกรมส่งเสริมวัฒนธรรม รองอธิการบดีฝ่ายศิลปะวัฒนธรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ระบุนะครับว่าสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เล็งเห็นถึงความสำคัญของภูมิปัญญาท้องถิ่นในงานหัตถกรรม จึงได้ดำเนินงานโครงการพัฒนามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมผ้าไทยสู่สากล พร้อมทั้งจัดให้มีการประกวดออกแบบอัตลักษณ์ลายผ้าจังหวัดขอนแก่นในชื่อลายขอนโดยน้องๆนิสิตนักศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มาสร้างศิลปะบนกางเกงให้เป็นกางเกงไดโนเสาร์ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดขอนแก่นครับ